เอ ปัสสิโกปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโน วะกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต มีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตา นิอาตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี อนุตตรังปุญญาเกตัง สาติวันตาบทใจวันทามิพุทธังสัพพเม กามะเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพเม กามะเมปันเตวันทามิสังฆังสัพพเม ปันเตวันทามิบิดามารดาครูปัชฌา จริยคุณัง เมโทสังฆมัตเมปันเต ทานิมาราเมปัสเสนายาโคติโลกัง สัพพเมโทสังฆมัตเมปันเตวันทา ภะคะวะติโลกนาทังอติตังเมโทสังอนาคตัง ปัจจุบันนังเมโทสังฆมัตเมปันเตวันทา ภะคะวะติโลกนาทังอติตังเมโทสังอนาคตังเม กัมมัตเมปันเตวะโทสาธุโมทามิโกนักแต่บทใจดีไม่นาบุญ กัมเมนะอิมินา
อุทิเสอิ
เมสังสัพ
พะสัตตาเทวมานุสานังยาวาชี
วัง
ติจุตานา
หังจุติสิทธิข้าเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรม
เจ้าพระสงฆ์เจ้าท่าน
ข้าจึงใจมาอิโสนาลาเจ้า
ท่านพระศาสนาตัวข้าตั้งใจทำบุญให้ทาน
สวดน้ำจะแผ่ไมตรีอุทิศ
อธิษฐาน
แผ่กุศลไปเพื่อเกิดผล
ทุกท่านวิมานชั้นใต้ลงไป
ถึงในบาดาลนอกขอบจักรวาลครูอาจารย์บิดามารดาญาติวงศ์วงศาทั่วทุกแห่งโลก
รักษาจบในโลกาทั้งเพชร
รู้กัน
ท่านมีฤทธิ์
ธรณีคงคาล้อมสั่งบุญค่าศรัทธาบวงสรวงเทวาทั้งปวงช่วยโมทนา
เป็นทิพยาน
ทำบุญให้ทานตั้งใจปรารถนาพระองค์พระปรารถนาหรือสายทุกชั้น
จิตาอากาศโพต่อหวยเลี้ยวพาเจ้า
ไม่เจ้าพาเจ้าคงคา
ขอขวดน้ำจะแผ่ไมตรีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารนั้นท่านมีฤทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสุเสารีทั้งเจ็ดองค์นี้รักษาแดนไกลพระละหูพระเกศเพื่อผู้วิเศษขวดน้ำส่งไปพยายายงท้าวเวสสุวรรณพระการเจ้าบัญชีใหญ่ขวดน้ำแผ่ไปทั่วทุกเทวะขอน้ำใจข้าให้ใสบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญายิ่งยิ่งขึ้นไปศัตรูหมู่มารแผ่ไปกลางกลางขอเป็นนิมิตสมัยอย่าผูกเวรกรรมคุ้มโทษโวยภัยภายนอกภายในขอให้แห่งฉันถ้าแม้มีชีวิตอยู่ขอให้ร่วมรู้ก่อสร้างโพธิญาณขอให้ทานองค์พระศรีอานิพพาน
ปัจจโย สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
อารันโต
ปริหารันโต
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
มีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิด
พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิด
ขอบารมีพระพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์
พ่อออกแล้วครับ
ไม่โกยแล้ว
เครื่องบวงสรวงทุกโต๊ะนะคะอย่าเพิ่งลานะคะคืนนี้ต้องเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกนะคะอย่าเพิ่งลานะคะไม่ลานะคะลาคืนนี้ค่ะ